ผู้หญิงหรือผู้ชายคนใด นอนอยู่ สะเดิดสะเดอขึ้นมา ฝันเห็นปลาบักหลายหนึ่งว่าซั้น หรือเราได้จับปลาบักหลายหนึ่งว่าซั้น และยืนเบิ่งปลาแล่นมาเป็นฝูง ว่ายเต็มอยู่ มาเป็นฝูงบักหลายหนึ่งว่าซั้น เพิ่นว่าสิอยู่ดีมีแรง มีความสุขกายสบายใจ แล้วก็สิมีโชคลาภก้อนบักใหญ่หนึ่งว่าซั้น ฝันว่าได้จับปลาบักหลาย คันจับได้น้อยก็มีโชคลาภตามน้อยตามจับนั่นล่ะ เพิ่นว่า เลขนำโชค ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม แปดเจ็ด แปดสาม ห้าสาม ห้าหนึ่ง